สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่เดชอุดมครับ อยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญครับเดชอุดมนะครับตอนนี้ปั๊มปั๊มมันปตทครับก้อนข่าวเดชครับ นี่คือทางมาจากอุบลราชธานีครับ เส้นทางมาจากอุบลราชธานีครับ ตอนนี้โครงสร้างเข้าก็มาถึงแล้วครับอาจารย์แม่นมาชนะชัย หลังจากเต้นก่อสร้างเรียบร้อยครับ ตรงนี้คือเป็นหมองเวทีกลางครับจังหวะเวทีกลางกับมาครับก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้ว สวัสดีครับรถแห่ถึงหน้าโพครับมื้อวันที่ยี่สิบพอกันครับสวัสดีครับผมอาจารย์ตึงหน้าโพครับผม ตรงนี้คือวงรถแห่หน่อยครับรถแห่หน่อยมาจอดเดโมอยู่ครับนี่ลานเฮือนกว้าง ตอนนี้ คืออาจารย์แม่นวัชรชัยครับมันกำลัง จะตั้งโครงสร้างเดโมเครื่องเสียงครับ รถแห่หน่อยผมก็มาแล้วครับครับอาจารย์ถึงหน้าโพ มาเปิดให้ฟังหน่อยครับ <laughs> ตรงนี้เป็นตลาดครับก็จะมีร้านขายสินค้านะนี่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 ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ตรงนี้เป็น backdrop ถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเขากำลัง ปิ่นมาอยู่ครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับ ไฟอยู่นี่ไฟสามเฟสเลยครับนี่ครับ ไฟสามเฟสครับแรงครับหมอแปลบอกไง สวัสดีครับหนุ่มเมืองร้อยเกินโปรโมชั่นเวทีเครื่องเสียงรถแห่ รถแห่หน่อยครับมีอีกบอกครับแม่นครับผม สวัสดีครับขอบคุณเฮียเก่งครับขอบคุณร้านอุบลสายฟ้านะครับที่อ่าสนับสนุน งานนี้นะครับอย่างเป็นทางการครับ วันที่ยี่สิบมีอะไรสดบอกครับมีอยู่ครับ ย่านเฮีย <laughs> สิตีบนอ มาครับนี่ครับรถแห่หน่อยครับนี่รถแห่หน่อยร้านอภิรันจากการจาก อุบลสายฟ้าครับผมครับนี่ครับรถแห่หน่อยครับสิเปิดเพลงฟังกันหน่อย รถแห่ใหญ่กำลังขัดเงาอยู่ครับผม ตอนนี้เขากำลังจะตั้งโครงสร้างโครงสร้างพี่นี่ครับอ่าอะไรอาจารย์แม่นวัชรชัยครับมาซอยการซอยงานครับนี่ครับ เพิ่นจะเพิ่นนี่คือต้องมาซอยครับขันบ่มากับบ่ได้เนาะครับอาจารย์แม่นเนาะ <laughs> ขันบ่มาจะมีรถขี่เมื่อ <laughs> นี่ครับแล้วเป็นคนหน้าตาดีบ่พ่อมีน้ำใจพอ มีน้ำใจใสสะอาดอ่ะ
ปิดบังก่อนปิดบังก่อน
<laughs> นี่ครับอาจารย์วัชร ทัดเทียมก็มาครับนี่ครับมาคุมการคุมงานครับแม่ ทีมงานอ่าชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งจังหวัดอุบลราชธานีเรามาช่วยกันครับ เหมือนกำลังตั้งโครงสร้างโอ้ย <laughs> ไอ้ ไอ้ไอ้บุญเติมสวัสดีครับไอ้บุญเติมโอ้สวัสดีครับเติมกันที่ไหนเติมกันที่ไหน โอ้ยกันของสวัสดีครับสวัสดีจ้าป๋าน้องโบได้หนีโอ้น้องโบว่ะมาเด็ดเลยเดชอุดมครับ คอนเสิร์ตนี่นี่ครับมีหนังพร้อมเลยนี่หนังเฮียหมูหนุ่มเปรจอนสวัสดีครับเฮียหมูหนุ่มเปรจอนอ้าว
เอ้า
เอาบอกบอกบอก
ขอบคุณครับอย่าลืมครับคืนนี้เออพรุ่งนี้นะฮะกับทีมของเราครับอุบลสายัณห์ซาวด์ดีหนึ่งดี นะครับปะทะกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะ demo เหมือนกัน
สวัสดีครับไอเดียว สวัสดีครับท่านสสทครับ
เอารถออกกันไหม
สิไปดีบนอมาเด้ออาจารย์ถึงหน้าพ่อครับนี่ครับจะได้เปิดเพลงให้นี่ยังไง นี่ครับตรงนี้นี่ห้องน้ำกับสางไม่ไหมครับคือจะได้เอาหมดนี่แหละครับห้องน้ำนะครับ น้ำสางไม่กิ๊กเลยครับ ตรงนี้เป็นปลาครับสนุกเปิดเพลงครับนี่ตรงนี้เป็นลานเวทีคอนเสิร์ตอ่าเวทีกลางครับปัจจุบันกลางจะหน่อยครับ อ่า ตรง ตรงจัดงานนี่คืออยู่ข้างทาง มาจากอุบลราชธานีประมาณสามสิบกิโลครับก็ฮอดแล้วครับ นี่ครับ อยู่ข้างปั๊มน้ำมันครับปตทก่อนเข้าอำเภอเดชอุดมนะครับ สวัสดีครับวัชรชัยครับมาเด้ออาจารย์ถึงเด้อ ไอ้ตักไปอนหัวยังไงนะ <laughs> ตักกี้บัดเสียมครับเพิ่นมา มาอย่างไหนภาษาหลักของบ่ยัก <laughs> ขอบคุณทุกคำจากฐานไอ้เปิดเพลงฟังได้
โอ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาครับ
อ่าครับเฮียบัตรครับมื้อนี้เพิ่นเอารถแห่มาซอยเปิดเพลงมาสร้างความรำคาญ
เล็กแต่แจ๋ว
เออยูทูบยูเทียนบอกจะที่ทางไปได้อายเออดีนะคือคนจักความ
ต้นต้นสนอยู่นั่นเลยต้น
สวัสดีครับทักทายครับท่านที่อยู่เดินทางมาจากกรุงเทพครับก็มีที่พักครับอำเภอเดชอุดมนี่เป็นที่เป็นอำเภอที่มีรีสอร์ทเยอะที่สุดครับ
โอ้ยเมื่อกี้เป็นหลังเลยมา
เออ เพียบเพียบเพียบโอ้ย เสียงหัวมาสายครับขอบคุณอะไรครับอาจารย์ตึงนาโพครับ นี่ครับอาจารย์ ทุนชัยมงคลนี่ครับ
กำลังดูครับเดี๋ยวจะให้เขาตั้งยังไงครับเนี่ย
โอ้เสืองามครับนี่ครับโอ้เสือ
โอ้วันนี้ผมแบนสายันซาว
โอ้ใส่สาวเลยครับเอ้ย เสืองามเดินทีเดียว
ตัวตัวนี้ไหมตัวตัวนี้ให้เขาตั้งระยะที่กลางเส้นเลย
แม่นครับแม่นแม่นครับแม่นแม่น
แต่ละช่องละช่องเนาะ
แม่นครับอาจารย์แม่นอาจารย์กี่ดอก ซื้อกลางเต็นท์เด้ออาจารย์แม่นมาที่
โอเคโอเค แบบบ้านละแบบบ้าน
สวัสดีครับไอ้สนิทครับแอดผมนี่นะป๋าสีจ้างหมอลำอยู่ได้ได้ได้ครับผม ม่านหลุดมีมั้งครับผมมีมีมีครับผม <laughs> ขอบคุณครับผมที่ครับ ที่มองเนโบเขาสิย่าวขอบคุณครับ เต้นเขากระตางเรียบร้อยแล้วครับย่าวขอบคุณครับ แล้วก็มีหนังครับนี่นะครับหนังดีหนึ่งหนึ่งดี หนังนี่เขาไม่เห็นหยังก็ที่หนังนี่คือกลางคืนเขาผ่ากลางคืนเขาก็จะฉายโลโก้ ฉายวิถีทัศน์ในการทำงาน ขึ้นสู่จอหนังครับ คือจอเดียวก็มีอยู่สองจอแล้วก็จอหนังอีกจอหนึ่งจอหนังจอใหญ่นะครับ ตกกลางคืนมามันก็มี อ่าวิธีทัศน์ที่จอใหญ่นะครับปกติโปรเจคเตอร์มันก็โอ้ แอล อี ดี ก็ ก็ว่าสองคูณสามเมตรนี่จอหนังสิบห้าเมตร ครับจอใหญ่ครับนี่สิท้ายอาจารย์บุญเติมได้หลายครับไปสู่หน้าจอหนังครับพี่ครับลงจอหนังครับโอ้ยคนยังมารอครับรอเน่แต่น้อไอ้เนาะ
จอหนังยังครับ
รอยังครับ รอแหละ หัวหน้าตักแล้วคนดีอยู่เลยแต่ว่าอย่ามาเทียบกับเพื่อนนะครับเด้อขนาดตักไปเทียบกับเพื่อนเนี่ยตักกี่กับซัวบัดปีพี่น้องเลย
เป็นคนดีครับ ดียังไง ดีบ่ห่างเหิน
อ๋อดีบ่ห่างเหินบ่ไม่ยังครับดีบ่
เดินวาง เดินวาง
สวัสดีครับเจรดาบ้านครับ ไอ้ตักยางง่อนหนารถอยู่รถแห่มือว่านนี่ <laughs> ไอ้ซื้อดีมโอ้อาจารย์ดีม นี่ครับเวทีนี่เป็นของปีนี้อยู่เดชอุดมมาให้เกียรติคนทีมงานเดชอุดมกะ เป็นเครื่องเสียงของเวทีของอ่า ว้าย อ่าแมงโก้ครับเป็นเวทีลูปครับ เราเป็นเครื่องเสียงของอ่า วิชั่นออดิโอครับ แม่นหมอวิชั่นออดิโอครับจากกรุงเทพครับเปิดกระลงเครื่องเสียงเป็นวิธีกลางไห้แล้วครับมา demo ครับแปดคูณแปดนั่นครับ สวัสดีครับเสี่ยอาร์มครับ แสงสีเสียงอลังการครับเวทีกลางอลังการครับเดี๋ยวเพิ่นจะมาครับจังหน่อยมากลางเวทีแล้วเป็นเวทีลูปครับ เดี๋ยวจอหนังก็กำลังสิกลางนะครับกลางกลางกลางเลย วันนี้เปิดเพลงฟังนะไอ้เปิดเพลงฟังนะ ไอ้ไอ้เปิดเพลงฟังนะ
ไม่มีอ้อ
<laughs>
ถ้ามีอ้อแล้วขึ้นไวเลย
อ้อล้อนะหมอ
ขาดอ้อ
นี่ครับมาเบิ่งรถแห่หน่อยไปพังๆครับแน่ แล้วจากนี้เรามาดูรถแห่มินิ
เหลื่อมมาป้าบ
โอ้คือเหลื่อมนี่วะรถคันนี้วะ จะไม่จ้างเขาจะไม่เขาค่าแค่ได้มานี่
แค่เจ้าของอยู่แล้ว
นี่ครับ รถแอร์มินิจิ๊บจิ๊บสี่ครับของอุบลไซน์ซาวครับแอร์ สีเหลื่อมภาพครับ เสียงกลางข้างหน้าใส่อมิเจอครับ ตู้โล่ใส่ของอ่ะกิบครับ สร้างพิพาทในนิดนึง เสียงกลางไปตำตู้ไปคักดูตำคักตำแน่ <laughs> สร้างรถดี นี่ครับ ขอบคุณเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันคิวมินซีคิวมินซีมาลองเพลงคิวมินซีไป มาลอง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  เอาเสือไว้เลยนะครับเด้อมืออื่นสิแวมาเอาครับมาเอาด้วยครับเอกชัยบุญสู้ครับสวัสดีครับเจรัตดาวัฒน์มาหาแน่งานอยู่ไกลๆกันได้มาหาแน่เจรัตดาวัฒน์คิดหอยคิดถึงครับ เอาน้องหนูดีมาหาแน่ นี่นี่ครับเฮียบัตรยังบอกมันน้องหนูดีมาหาเพลงมวนปะ
เจ้า
เออเออ โอ้ระบาดเบิ่งเบิ่งประตูประตูประตูล่มประตูล่ม มันเรื่องสิคนสิคนที่งด <laughs> มันสิพิษมันเลย เอ้ประตูได้ เอ้ประตูไหน สวัสดีครับป๋าหมีครับ ป๋าหมีมาถึงไหนครับวันนี้พบกับเครื่องเสียงแซดซาวครับ ไปเป็น เอฟ ซี แซดซาวครับอย่าห้ามพลาดนะครับเรื่องขึ้นแซดซาวลงอยู่อุบลครับอยู่สว่างวิวงดังดีหลายสุดยอดอีกเสียค่าบัตรบ่ครับบ่ครับผมเบิ้งฟรีครับ สวัสดีครับงานเมื่อไหร่ครับงานวันที่ยี่สิบครับ มือนี้เป็นวันติดตั้งครับติดตั้งอ่าโครงสร้างมือนี้ติดตั้งระบบเสียงครับมือนี้ก็ไล่สดพี่น้องเบิ้งครับว่าเครื่องเสียงผู้ใดมาก็ใส่อีหยังแน่ครับผมมาบนรถแห่ห้องใส่อีหยังแน่อาจารย์อาจารย์
ครับผม
เดี๋ยวเรากดกดรีโมทกัน
ครับแน่นอนครับรถแห่ครับอ่ามาแล้ว
เกิดมาจากกิโลนี่
เริ่มปั้นมาครับอันนี้
สวัสดีครับสั่งเมื่อนมาหาเนี่ย
กิโลสิบสามกิโลบ่หรือสิบห้า
สิบโล
สิบโลเนาะ
โอ้มีครับมีเศร้าครับยูไอ
ครับผม ครับผม
ครับ
ขับมอเตอร์ใส่สี่หมื่นหนึ่งนะครับ
โอ้ โอ้
ขับกลาง
มีโอ้อันนี้ก็ไม่ลอยวะนะไม่ลอยใส่กิบ
ไม่ร้อยครับไม่ของของกิฟครับ
โอ้
กิฟทั้งแท่งครับ
โอ้มาเอาเงินเฮียจักสิทธิ์ที่นี่
เฮ้ย
เฮียจักสิทธิ์ให้คนรัก บายหมื่นอยู่เลย
ไม่บาท
สวัสดีครับคุณเอื้อมาหานะคุณเอื้อ คุณเอื้อโสพลเศร้ามาหาเนี่ยสร้างหมื่นมาหานะสร้างหมื่น สวัสดีครับผู้บริการหมอลำซิ่งสาวจิรภาทั้งสูงมาลองเพลงใส่รถแห่กันนี่เบิ้งเนี่ยหมอลำซิ่งสาวจิรภา
โลที่ท้ายช่วยโปรครับ
โอ้ย นี่เบิ้งโครงสร้างครับโครงสร้างเขาจะขึ้นเป็นโครงสร้างเป็นของไผ่ของมันนะครับ โครงสร้างนี่แต่ละล็อกครับล็อกเขาให้ล็อกนี่เต็มเต็มไปเลยครับนี่อยู่ผู้เดียวเลยครับล็อกละสี่เมตรผมได้ครับ นี่คือตู้ดังล่างจะเป็นบทหนึ่งสองสามสี่ชั้นครับมาสี่ชั้น นั่งลานนะครับสวัสดีครับโปลีออนทัวร์ ระยะห่างจากอ่าจากตุ่มพวงมหาตรงที่อ่ามิกเมิกเซอร์ประมาณสามสิบเมตรครับสามสิบห้าเมตร พอดีครับเป็นมาตรฐานครับ ก้าวขามึงไงจากกลางจุดกลางมึง ก้าวขาก้าวขาพูดพูดพูด มองมิกว่างอยู่ตัว จะมีจะมี กลาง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 เต้นกลางเต้น อยาก ติดน้ำเด้คิวเป็นสี่มาได้ครับได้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 ครับ หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสิบเก้า สวัสดีครับดูเฮของแกเอฟซีครับอ่ะฮะ ประมาณสามสิบห้าเก้าสามสิบห้าเมตร
ฮะ ไปบ่
ประมาณสามสิบห้าเมตรได้เนาะแม่นบ่ คิวมินซีคิวมินซี ดื่มทุกวันดีทุกวันครับ เครื่องดื่มขมิ้นสกัดผม สวัสดีครับไอโอมาหานะมาจูตู้แน่นี่ มันจูตู้ให้นะ สวัสดีครับหมอลำตองอัมพลชัยเลิศครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณหลายๆครับตอนนี้เราอยู่ที่ เดชอุดมครับสาวเดชอุดมสาวเดชคนงามหนุ่มหน้าจะรวยขออวยพรสั่งคำว่าหลอกลวงหรือว่าผิดหวังขอน้องนั่งจะได้เจอเจอ สวัสดีครับอาจารย์โจกี้ครับ เจ้าเรืออาจารย์โจกี้มาหนบ่อาจารย์บุญเติม อาจารย์บุญยกมามาเอาเครื่องเสียงมาเลยโม่เนี่ย เนี่ยครับ หัวไอ้ฟังเลยครับไอ้ผมผมหัวมาเป็นครับผม <laughs> ขอบคุณละครับขอบคุณสวัสดีครับไปไกลเทพครับกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณที่การุณให้แรงใจกลางเนี้ยกำลังออกไตอยู่นี่นี่ครับนี่ครับ พวกนี้เขาทำงานทั้งวันได้พันห้านี่เดินไปเดินมาได้ห้าพัน <laughs> มาครับเจรัตดาวันครับ มีหนังบ่ครับแมนครับมีหนังครับ หนังที่ไหนกลางเดี๋ยวไปถามหนังมันสายหนังหนึ่งไหน
ฮะ เออตีระยะห่างออกไปเลย
สายหนังป่วยบ่เอาสายหนังป่วยมันก็ได้หนังป่วยหนังป่วยไม่บ่เอาพักหนังเบิ้งพักหนังพักหนังมึงได้พักพัก
เฟื่อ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 เหนียงปูนี่
เออเอามามาพักหนังเบิ้งเนี่ย
สำหรับคนนี้ครับอยากยืนมาฟ้าครับกับทีมงานของเราครับอุบลสยามสาวดีหนึ่งดีครับคืนนี้มีโอกาสมารับใช้ทีมงานชาวบ้านเด็ดดมครับคืนนี้ขอบคุณชัยมงคลสาวครับที่อุเฟื่อสารเทมาให้กำลังใจกับทีมงานของเราครับ อุบลสยามสาวหนึ่งเก้าเจ็ดภาพยนตร์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
คืนนี้เรื่องแรกอ่าเรื่องผู้แตกเรื่องสองครับปล้นลอยฟ้า เรื่องสาม
ภาพยนตร์เรื่องครับจากอุบลสายสาวครับเรื่องแรกนะครับ
อ่าอินทรีทอง หนังใหม่ล่าสุดจาก
ฮักแพง
สวัสดีครับอ่าลูกสาวตั้มคนบอย นะครับ บรรยากาศในงานครับมื้อนี้โค้งสร้าง โค้งสร้างตูมพ่งก็จอ แอล ดี กับมาติดตั้ง
ดูคนไม่ไฟต่ำ
ครับ ก็คือ โค้งสร้างจอ แอล ดียังครบมาเต็มเบิร์ดวันที่เดเวทีกับเจ้าอะไรก็จะมาตั้งนะครับ มาตั้งอยู่นี่เลยเบิร์ดคือสนใจครับผมมีไฟแสงสว่างตลอดเลยครับ เราจะได้สดยาวๆกันเลยครับท่านที่อยู่ ท่านที่เดินทางมานะครับก็มั่นใจครับสถานที่กระหลายครับสถานที่พัก ห้องน้ำกระหลายครับมองกินกระหลายครับ บ่หลายบ่หลายแต่เงินครับเงินบ่มีพี่น้องไง นี่ครับตลาดเดชยิ่งเจริญ ครับ ตัวนี้จะเป็นแบ็ครับเอาเอามาให้ถ่ายรูปครับ มาตรฐานขนาดครับขอบคุณไก่เทียบครับวันนี้ได้ร่วมงานครับกับคุณพี่ไก่เทียบครับ สั่งสรรค์งานดีๆนี่ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงจังหวัด อุบลราชธานีจังหวัดจังหวัดอำนาจเจริญด้วยครับและหลายๆจังหวัดครับ มือนี่ท่านประธานคำพูนครับประธานเครื่องเสียงกลางแจ้งจังหวัดอำนาจเจริญก็เดินทางมาถึงครับสมมติติดตั้งเครื่องเสียง จะมีหลายรูปแบบหลายเครื่องเสียงโอ้หลายจังหวัดครับเอ้ยมวนแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับเอเอจาราครับขอบคุณเอเอจาราครับที่กดไลค์กดแชร์ทุกคลิปครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหนทางครับ งานจักมือครับงานสองจักมือครับเอาอาจารย์
งานวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ครับสิบเก้าทำงานแล้วเนาะครับเนาะ
สิบเก้า วันนี้ก็ลงงานนะครับพรุ่งนี้เออเตรียมงานลงงานนะครับสิบเก้านะครับสิบเก้าทดสอบเสียงเรียบร้อยนะครับวันที่ยี่สิบก็เตรียมสูตรนะครับ
ครับ ระยะทางนี่จากนี้ไปหาเด็กจักกิโลไอ
จากนี้ไปเดชประมาณห้ากิโลครับ
ประมาณห้ากิโลครับออกจากเดชมาครับ
เพราะว่าจากเดชไปหาหนองสำราญก็ประมาณตกอยู่ประมาณสิบโล ครึ่งต่อครึ่ง
ครึ่งตัวครึ่ง
ครึ่งต่อครึ่งครับ
นี่ครับเส้นทาง ทางซีเรียนครับ ทางซีเรียนระหว่างอ่ามาจากอุบลราชธานีครับ กิโลเมตรประมาณกิโลเมตรที่สามสิบสามสิบเจ็ดหน่อยไอไอพูดเนาะ
ครับผม
สามสิบเจ็ด
ให้พี่น้องมาได้หลายนะครับเด้อ
ไม่หลายครับมา
ครับมา
มาเบอร์
พี่น้องลากยาครับเครื่องเสียงลากยาครับเน้นบอกเครื่องเสียงมากก็มาส่งก็ได้ครับเพราะว่า นะครับมาเอาความรู้จากแบรนด์ต่างๆนะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเพิ่นมีของใหม่มาเรื่อยนะครับผมอยากให้พี่น้องมาชมแล้วก็มาเอาความรู้จากเพิ่นนะครับผมเพื่อเอาไปพัฒนาของเจ้าของนะครับผม หลายนะครับอะไรว่าจะเป็นของ ว่าเทคทินเทค นะครับออบบิทนี่ครับแล้วก็พวกอ่าเป็นทั้งด้านแบรนด์ ของ ตู้คลิปนะครับพี่น้องอยากได้นะครับกามาเมืองเอาครับมือวันที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบคาดว่าวันที่สิบเก้านี่มาหอดนะครับเนาะแต่ว่าเตรียมการนะครับ
ยี่สิบเก้า สิบเก้าครบหมดแล้วครับ
เอ่อสิบเก้านะครับผมนะครับ พี่น้องมาชมเมืองก็ได้ครับหรือว่าพี่น้องอยากออกมาเมืองตอนเตรียมงานก็ได้เพราะเป็นหยังครับมาเมืองได้ครับเบื้องหลัง
ครับ
ของการเตรียมงานครับ ขอบคุณนะครับท่านประธานชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งจังหวัดอุบลราชธานีครับ คุณสายัณต์ ทองสวัสดิ์นะครับผมเป็นเป็นผู้นำทีมมาแล้วก็เป็นผู้มาสร้างสีสันแห่งอำเภอเดชอุดมครับ
ครับ เพราะว่ามักหลายสาวเด็กคนงามนุ่มน่าจะรวยเพราะอวยเพราะสั่ง
สโลแกนเพิ่นมีบอกว่านะครับขาดทุนไม่ว่าขอแต่อยังค่าเสียหน้าก็พอ
แจ๋วหลาย นี่ครับคือ ตัวนี้ห้อยอยู่ข้างปั๊มมันครับกับพายอยากซื้อที่ข้าปั๊มมันก็มีน้อยห้านค้า ห้านขายของกับบอนเข้ามาตอนนี้ครับกับสมืออื่นเนาะ ห้านกับเขาวกับน้ำครับ ตัวนี้เป็นมือที่ตั้งครับที่ตั้งโครงสร้างนี่ครับ เราจะได้สดไปเรื่อยๆครับขอบคุณทุกท่านที่มาเบิ่งครับในการให้กำลังอกกำลังใจนะครับทีมงานอ่าเครื่องเสียง หลายๆจังหวัดครับมาหมดนี้ทั้งจังหวัดสุรินทร์ก็มาครับ จังหวัดสุรินทร์ชัยภูมิ โอ้มาหลายครับจังกรุงเทพก็หลายครับมาครับ มาให้กำลังใจด้วยครับเด้อ ครับ ตอนนี้ก็เบิ่งทีมงานเพิ่นกำลังอ่า ขึ้นโค้งตู้ครับตอนนี้
เปิดเพลงเบาๆฟังนะ
<laughs> อยากได้ นี่ครับ ก็เอาไว้สนิทก่อนนะครับเนาะ แล้วจะได้สุกเห็บบึงเป็นระยะระยะครับกันแล้ว ครับสวัสดีครับรถแห่ประเสริฐเจ้าครับ โอ้ เราจะได้สดให้เบิ่งอีกครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับมาเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube สายัณห์ Sound Channel และก็ช่อง YouTube ผมเองครับสายัณ ทองสวัสดิ์ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ